ดวงชะตาวันที่ 8 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ดาวประจำวันเกิด ดาวจันทร์2ภาพรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ วันนี้สัญชาตญาณทางอารมณ์ ดาวจันทร์ของท่านคือสินทรัพย์ที่ล้ำค่าที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นจุดอ่อนที่ต้องระมัดระวัง พลังงานแห่งเหตุผลของดาวพุธ ซึ่งเป็นเจ้าการของวัน กระตุ้นให้ท่านต้องเรียนรู้ที่จะถ่ายทอดความรู้สึกและลางสังหรณ์ของตนเอง ออกมาเป็นคำพูดที่ชัดเจนและมีตรรกะ ความสำเร็จในวันนี้ขึ้นอยู่กับการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง แต่ต้องตรวจสอบกับข้อเท็จจริง ก่อนที่จะพูดหรือลงมือทำ ท่านอาจรู้สึกอ่อนไหวเป็นพิเศษ กุญแจสำคัญคือการเปลี่ยนความอ่อนไหวนี้ ให้เป็นความเข้าอกเข้าใจผู้อื่น และการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะปล่อยให้กลายเป็นความหงุดหงิด หรืออารมณ์แปรปรวน การงาน ความสามารถในการรับรู้ถึงบรรยากาศ หรืออารมณ์ที่ซ่อนอยู่ของทีมงาน หรือลูกค้าจะเฉียบคมเป็นพิเศษ ควรใช้ความสามารถนี้ให้เป็นประโยชน์ในการเจรจาต่อรอง หรือในโครงการที่ต้องอาศัยความร่วมมือ อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจโดยอาศัยเพียงความรู้สึก ควรนำข้อมูลมาสนับสนุนลางสังหรณ์ของท่านเสมอ อิทธิพลดาวพุธ มีความเสี่ยงที่ท่านจะถูกมองว่าเป็นคนใช้อารมณ์เหนือเหตุผล หรือไม่คงเส้นคงวา หากไม่สามารถอธิบายจุดยืนของตนเองอย่างมีเหตุผลได้ พลังงานที่ตึงเครียดของดาวอังคาร อาจปรากฏในรูปแบบของการกระทำแบบ สงบสยบเคลื่อนไหว หรือการประชดประชันจากเพื่อนร่วมงาน ควรรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าว อย่างตรงไปตรงมาแต่นุ่มนวล การเงิน การใช้จ่ายตามอารมณ์เป็นความเสี่ยงที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในวันนี้ แรงดึงดูดของการช้อปปิ้งบำบัด หรือการซื้อของเพื่อสร้างความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย ดาวจันทร์จะถูกขยายให้รุนแรงขึ้นด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ในราศีสิงห์ที่ปรารถนาในสิ่งสวยงาม ดาวพุธแนะนำให้ท่านสร้างแผนการเงินที่ชัดเจน และยึดมั่นตามแผนนั้น การพูดคุยเรื่องการเงินกับคู่ครอง อาจเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก เนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคาร ควรจดประเด็นที่ต้องการจะพูดไว้ล่วงหน้า เพื่อช่วยให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นและตรงประเด็น ความรัก คนโสด ท่านกำลังมองหาความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง และอาจได้พบกับใครสักคนที่ดูเหมือนจะเข้าใจท่านได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด อย่างไรก็ตาม ภาพลักษณ์ที่ดูดีและมีเสน่ห์อย่างมาก ดาวศุกร์ในราศีสิงห์อาจเป็นเพียงฉากบังหน้าของคนที่ไม่พร้อมจะผูกมัดทางอารมณ์ ควรใช้อิทธิพลของดาวพุธในการตั้งคำถามที่นุ่มนวลแต่ตรงไปตรงมาเกี่ยวกับอดีต และเป้าหมายในอนาคตของเขา เพื่อให้แน่ใจว่าการลงทุนทางความรู้สึกของท่านจะปลอดภัย คนมีคู่ ความต้องการการยอมรับและความมั่นคงทางอารมณ์ของท่านจะสูงเป็นพิเศษในวันนี้ ความเข้าใจผิดมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นได้ง่าย หากท่านคาดหวังให้คู่ครองอ่านใจท่านได้ อิทธิพลของดาวอังคารสามารถเปลี่ยนความน้อยใจที่ไม่ถูกพูดออกมา ให้กลายเป็นการโต้เถียงที่รุนแรงได้ ควรใช้คำพูด ดาวพุธเพื่อแสดงความต้องการของท่านอย่างชัดเจนและอ่อนโยน เช่น ฉันรู้สึก อารมณ์ เมื่อ การกระทำ และฉันต้องการ การปลอบโยน หรือความเข้าใจ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการเงียบ และถอยห่างทางอารมณ์ สุขภาพ สุขภาวะทางกายของท่านในวันนี้ เชื่อมโยงกับสภาวะทางอารมณ์อย่างใกล้ชิด ความเครียดหรือความวุ่นวายใจ อาจแสดงออกเป็นอาการเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร เช่นท้องไส้ปั่นป่วน ไม่สบายท้อง หรือความอยากอาหารที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งทั้งหมดอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวจันทร์ นอกจากนี้ ความคิดที่ฟุ้งซ่านจากอิทธิพลของดาวพุธอาจรบกวนการนอนหลับของท่านได้ ควรให้ความสำคัญกับการสร้างความสงบทางอารมณ์ เช่น การเขียนบันทึก การพูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจได้ หรือการใช้เวลาอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อช่วยผ่อนคลายธรรมชาติของดาวจันทร์ในตัวท่าน อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคมากของท่านในวันนี้ คือความผันผวนทางอารมณ์ ความรู้สึกของท่านเป็นสิ่งสำคัญ แต่การปล่อยให้อารมณ์ชี้นำการกระทำโดยขาดการไตร่ตรองด้วยเหตุผล อาจนำไปสู่การตัดสินใจที่น่าเสียใจ โดยเฉพาะในเรื่องการเงินและความสัมพันธ์ ควรระวังการเก็บเรื่องต่างๆ มาคิดมาก หรือตีความในแง่ลบเกินความเป็นจริง เนื่องจากพลังงานของดาวอังคารอาจทำให้คนรอบข้าง แสดงออกในลักษณะที่ดูก้าวร้าวมากกว่าเจตนาที่แท้จริง คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงาน หากท่านมีลางสังหรณ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับโครงการใดโครงการหนึ่ง ควรใช้เวลา1 ชั่วโมง เพื่อรวบรวมข้อเท็จจริง หรือกรณีศึกษาที่สนับสนุน ดาวพุธ ก่อนที่จะนำเสนอแนวคิดนั้น ด้านการเงิน ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของที่ไม่ได้วางแผนไว้ ให้ถามตัวเองว่า ฉันกำลังซื้อสิ่งนี้ เพราะฉันต้องการมันจริง ๆ หรือเพราะกำลังพยายามเปลี่ยนความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ เป็นการใช้คำถามเชิงเหตุผลของดาวพุธ เพื่อตรวจสอบแรงกระตุ้นของดาวจันทร์ ด้านความรัก ลองเขียนจดหมายหรืออีเมลหาคู่ครอง เพื่ออธิบายความรู้สึกที่ซับซ้อน วิธีนี้จะช่วยให้ท่านสามารถจัดระเบียบความคิดได้ ดาวพุธ โดยไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ที่ท่วมท้นในขณะพูดคุยกัน ดาวจันทร์